ก่อนไปดูคลิปอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับ
ไม่กด
เฮ้ยบอกให้กด
ก็บอกไม่กด ก็ไม่กดแล้วไม่กดไม่กด
ไม่กดใช่ไหมได้โดนแน่นี่
โอ๊ยไอ้โอ๊ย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 
ไม่กดใช่ไหมไม่กดใช่ไหมนี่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 
เอือ
นี่ครับถ้าไม่กดไลค์จะเป็นอย่างนี้นะฝากกดไลค์ก็ได้ครับ ข้างหน้ามีป้ายด้วยอ่ะ
อะไรอ่ะพี่อ่านดิ
บ้านพักของเราไปทางไหนเนี่ยระหว่างอะไรเนี่ยทางซ้ายเขียนว่าครอบครัวผึ้งตัวเล็กน่ารักนิสัยดีอุอิบงุ้ย
ทางขวาเขียนเนี่ยพี่เนี่ยครอบครัวมังกรตัวใหญ่ดุดันไม่เกรงใจใคร
มีผึ้งน้อยน่ารัก อันนี้คือมังกรเหรอ
เออน่าใช่แหละ
บ้านพักของเราต้องไปทางไหนเราจะไปอยู่บ้านหลังไหนดีเรส
ไม่รู้อ่ะพี่เอาไงอะ
งั้นทุกคนครับคอมเมนต์มาใต้คลิปนะครับว่าเลือกได้หนึ่งบ้านเนี่ยอยากจะอยู่บ้านผึ้งหรือว่าบ้านมังกรนะครับคอมเมนต์มาใต้คลิปตอนนี้เลยเพราะเหตุผลอะไรนะ
ครับ อืมงั้นผมไปละ
แต่ว่า ดูคลิปให้จบก่อนแล้วกันเราจะได้รู้ว่าบ้านหลังไหนดีกว่ากันครับเอาบ้านไหนเรสมังกรหรือผึ้ง
เออเนาะ ส่วนเราเนี่ยไม่ต้องเลือกพี่ซ้ายมันดีกว่าขวาแล้ว
เอาไปผึ้งใช่ไหมเราจะไปบ้านผึ้งโอเค
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่
ไป มาแล้วหลังจากที่พวกเราเลือกบ้านผึ้งนะครับเรากลายเป็นผึ้งแล้วเรส
เอ้ย
ผึ้งน้อย
อะไรอะไรอะไรเกิดอะไรขึ้น
เจ็บนิดนึงผึ้งน้อยสุดน่ารักนี่คือครอบครัวผึ้งเหรออุ้ยบ้านของผึ้งสวยจังอุ้ยผึ้งยักษ์ผึ้งยักษ์
เอ้ยเปิดเริ่มเลย
เฮ้ยสวัสดีครับเฮ้ย
โอ้ว่าไง
นี่ครับพี่
อุ้ย
ว่าไง
อันนี้คือบ้านของผึ้งใช่ไหมครับ
โอ้ย พุ่ง
ใช่
โอ้
ใหม่
แล้ว
ยทำไมมันน่าอยู่จังเลยอ่ะโอ้พาดูหน่อยได้ไหมครับ
อ๋อได้เลยได้เลย
โอ้โหเนี่ย ทำไมผึ้งตัวนั้นเขาอ้วนจังวะแบบบินไม่ได้แล้วมั้ง
เขากินเยอะกินดีอยู่ดีไง
แบบอ้วนอ่ะอ้วนเอ้ย
โอ้ยช่วยด้วยติดช่วยด้วย
พี่อย่ามาทรงบูลลี่ดิเด็กๆไม่ชอบ
อุ้ยนี่บ้านของผึ้งเหรอทำไมเราบินไม่ได้นะฮะเรสไหนไหนไหนขอดูบ้านพักผึ้งหน่อยนะครับ
ไม่เราเพิ่งเป็นผึ้งไงพี่ยังบินไม่ได้ต้องเรียนรู้กัน
โอ้ ดูดิมีทีวีด้วยทุกอย่างเป็นสีเหลืองกีตาร์เหลืองกระเป๋าเหลือง
เขาเรียกว่าทำบ้านคุมโทนพี่ออกแบบมาคุมโทนจัดอะ
ว้าว ทำไมที่นี่ดูอบอุ่นจังครับเนี่ย
เพราะว่าผึ้งที่นี่เป็นกันเองทุกคนใจดี
ผมขอตบหัวหน่อยได้ไหมครับ
เอ้ย
เอาก็เป็นกันเองอ่ะ
พี่ทำทำไมล่ะ
ตอบไม่ถึงหรอก
ล้อเล่น โอ้ น่าอยู่จังเลย อุ้ยมีขวดผึ้งยักษ์ด้วยอุ้ย
เฮ้ยไหนๆพวกนายก็มาแล้วมานี่
คนไหนครับเนี่ยใครคือใครวะ
นี่คนนี้คนนี้คนที่บินอยู่ข้างบนนี่เห็นไหม
บินอยู่ข้างบนเอาครับครับ
อ๋อคนสูงสูงไม่บินอยู่
นี่มีภารกิจมาให้
ครับ
ไปตามหาขวดเปล่ามา
ขวดเปล่าเอาไปทำไมครับ
เอามาเก็บน้ำผึ้ง
เอามาทำไมอ่ะ เกี่ยวน้ำผึ้ง
ทำ น้ำผึ้งเหรอเอาได้เลยครับผม
ใช่ น้ำผึ้งอร่อยนะที่เนี่ยน้ำผึ้งที่นี่
อ๋ออันนี้ขอช่วย
ได้เลยครับได้เลย
ไปเก็บขวดมาให้หน่อย
แล้วผมจะได้อะไรครับ
ครับพี่ครับเออผมได้อะไรอ่ะ
ก็ได้น้ำผึ้งไงอร่อยนะ
เอ้ยอยากกินอยากกินไปเล็ด
อ๋ออุ้ยไปพี่ไป แล้วมันขวดอยู่ไหนวะพี่
อร่อยหวานแน่นอน
ฮะ
ขวดจะอยู่ไหนวะ
เขาบอกให้ทำขวด ขวดก็ทำจากทราย
ทำขวดเหรอต้องไปเอาทรายตั้งไหนทราย
อุ้ยอุ้ยน้ำผึ้งยักษ์เลสลองเลียเลสลองเลียดู
แคบ
เฮ้ย
พี่นี่เตียง
เอาเหรอ
ระวังไงวะอ๋อนี่
<laughs> ปึ๊บอุ้ยมันสวยจังเลยตรงนี้โอ้ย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 
ไหนอะขวดตายอยู่ไหนตายตายตายโอ้ยโอ้ยโอ้ยพี่อะไรอะโอ้ยโอ้ย
โอ้ยอันนี้รังอันนี้มันรังอันนี้บ้านพวกคุณเหรอ
ใช่ใช่อันนี้คือที่เก็บน้ำผึ้ง
อ๋อที่เก็บน้ำผึ้งเข้าไปได้ไหมเนี่ยปึ๊บ อุ้ยข้างในมีน้ำผึ้งเต็มเลยเลส
พี่เข้าไปได้ไงวะผมเห็นไม่เห็นเข้าได้เลย
กระโดดเข้ามากระโดดเข้ามาเฮ้ยอะไรเดี๋ยว
แล้วทำไมเราบินไม่ได้วะพี่
ไปหากระจกก่อนดีกว่าเลส
อู้
ปึ๊บ
เนี่ยครับ
เลสมาเลสมา
โอ้ยพี่ไหนอะ
นี่ตรงนี้
นี่เหรอเนี่ยเหรอไป
เราไปหาทรายกันเถอะทราย
หาทรายหาทราย
อยู่ไหนอะหาทรายกันหาทราย
รอผมด้วยรอผมด้วย
เราจะได้เอาไปทำขวดแก้วจากนั้นก็
อย่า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 ใช่ใช่ใช่
กินน้ำผึ้ง
มันก็เออแล้วจะพึ่งกินนะพึ่งด้วยเหรอ
เฮ้ยเนี่ยตรงนี้มีทราย
ไอ้พึ่งกินนะพึ่ง
เฮ้ยใช่ทรายไหมเนี่ย ไม่ใช่ทรายอันนี้คือทรายปะไม่ใช่ทรายเออเลสกินน้ำผึ้งจากตูดตัวเองได้ไหมเลสลองกินดูดิ
ทำไมอะพี่นี่ทรายทราย
เลสลองเลียตูดตัวเองดิ
เลี้ยงไม่ได้พี่คอสั้น
อ๋อนี่เก็บทรายเอาไปทำกระจกให้เขาอ่ะ
เออแล้วเอาเยอะไหมอะ
ไม่รู้อ่ะ อ่ะ นี่อุ้ยเลสบินเบาๆหน่อยเสียงดัง
ไม่พี่อะบินเบาๆหน่อยเอาหมดหมดแล้วอะ
ไม่เลสเบาๆหน่อย นี่อ่ะตรงนี้โอ้ยผึ้งจมน้ำผึ้งจมน้ำครับเอ้ยเอ้ยเอ้ย
โอ้ยโอ้ยพึ่งตกน้ำพึ่งจมน้ำ
เฮ้ย
โอ้เอาอีกไหมอีกไหม
เฮ้ยทำดีขนาดนี้คนดูต้องกดไลค์เลยไหมใช่ไหม
เออจริงจริงจริง
ฝากกดไลค์กันด้วยนะครับทุกคนถ้าชอบคลิปบ้านแบบนี้อยากให้อยู่ครอบครัวไหนคอมเมนต์มาเลย
ใช่ครับใช่
เดี๋ยวเราอยู่ครอบครัวผึ้งเสร็จเราจะย้ายไปครอบครัวมังกรต่อเลยเฮ้ย
ของเลยเหรอเฮ้ยอะไรเกิดอะไรขึ้น
จม
วัดเดอ
ไปพอแล้วมั้ง
จมพึ่งจมน้ำไปไปไปกลับบ้านใช่ไหม
สุดท้ายท้ายคลิปนะครับเราจะมาแบบเลือกกันว่าชอบบ้านผึ้งหรือบ้านมังกร
เออโอเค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 
โอเค นี่ไปที่เดิมที่เดิมมาแล้วครับมีทรายมาแล้วทรายเราก็เอาไปเผา
ยับเย็บ
มาแล้วครับโอ้โหอ้วนจนทะลุออกมาเลยคนเนี้ย
โอ้ยพี่อย่าบูลลี่พี่ยุคไหนแล้วไม่บูลลี่กันแล้ว
ไม่แต่นี่มันผึ้งสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ๋อโอเคน่าอยู่
เออหวัดดีหวัดดี
ดีครับวัยรุ่น
นี่เอาทรายมาให้แล้วเอาไปเผาแต่ผมไม่มีถ่านอะ
กลับมากันแล้วเหรอ
เอามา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 
เอามาใครคนไหนวะ
นี่นี่คนนี้นี่นี่นี่
คนไหนวะ ตัวไหนอันนี้ครับ
นี่ตัวนี้ตัวกระโดดอยู่
ไหน ต่อไปคือขั้นตอนนะครับเฮ้ยเผาทรายว่ะเลสนี่ครับเราได้กระจกแล้ว
เผาทราย ระหว่างนี้ก็ไปเที่ยวเล่นก่อนก็ได้
หรอเฮ้ยนี่ไงกระจกได้แล้วหนึ่งนี่
โอเคครับ
ผมถืออยู่เอาไปครับเอาไป อ๋อมีสองอันแล้ว
ได้กระจกครบแล้ว
เฮ้ยได้แล้วเหรอนี่ผมขุดมาเกินใช่ไหมเนี่ย
ทำให้
ไหนผมเข้าไปด้วยครับอุ้ยที่นี่ดูสบายจังเลยอะผมอยากอยู่เนี่ย
ก็มาอยู่เลย
เอาแล้วมีที่นอนผมไหมครับมีที่นอนผมไหม
ไม่มีหาเอง
นี่นอนโซฟาเลยนอนโซฟาเลย
โอ้ย โอ้ยแล้วคุณเคยได้แบบบ้านมังกรไหมบ้านมังกรมันดีไหม
โอ้ยอย่าไปอยู่เลยพวกมันป่าเถื่อน
โอ้ยอย่าไปอยู่เลยรกสกปรก
อ๋อเหรอ อ๋อ
ลงหรอ
โสโครก
โอ้โห
หรอมีขี้ไหมมีขี้ไหมในบ้าน
มีขี้มังกรเหม็นๆเต็มเลยแถวนั้นน่ะ
โอ้ โอ้โห
ดอกไม้ก็ไม่มี
แล้วคุณรู้อะไรไหม
แล้วพึ่งขี้ไหมแล้วพึ่งขี้ไหม
ไม่ขี้ครับ
เอ้ยไหนครับกระจกเอากระจกก่อน
นี่ได้แล้วนี่ได้ขวดเปล่ามาแล้ว
ไหน
อยู่ที่ผมพี่สาวขวดพี
คนไหนคือใครวะไหน่เอา
คนไหนพี่คนไหนวะพี่คนไหน
อยู่นี่กระโดดอยู่เฮ้ยจากนั้นเราเอาตักลำผึ้งใช่ไหมตักผึ้งใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
เนี่ยน้ำผึ้งตักไงอ่ะ ปึ๊บ ยังไงครับ
นี่เดี๋ยวตักให้ก็ได้เอาขวดมา
เอาผมนะครับผมไหนครับไหนครับเอาไปครับเอาไปเนี่ยเอาไป
แต่ แล้วเราพอได้น้ำผึ้งเราจะทำอะไรต่อครับ
เอาไปกินได้เลยเดี๋ยวเข้าไป
โอ้ไปกินได้เลย
นี่ได้แล้วได้แล้ว
เฮ้ย
นี่เอาไป
โอ้เรด
ผมขอได้ครับพี่ผมขอนะครับ
อะไรจะไป ฮึบ
ไหนครับขอบคุณครับ
ลองกินดิ
นี่แถมรังผึ้งด้วย
แถมน้ำผึ้งด้วยเหรอ
yummy yummy yummy
ยามีแปลว่าอะไรยามีว่าอะไร
yummy แปลว่าปวดขี้ งำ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 อุ้ยอร่อยหวานเจี๊ยบ
ฮะ อู้อู้เอาเอาเอา
ขอบคุณครับอ่ะเฮ้ยอ๋อเขาให้น้ำผึ้งเขาน้ำผึ้ง
โกมินเอ้ยโกตะกิ้ว
ขอบคุณครับขอบคุณครับไป
นี่ของฝากของฝาก
อุ้ย
เอาไปกินเลย
เฮ้ยเดี๋ยวมาแบ่งบ้างไป
มันใกล้หมดอายุแล้วเอาไปกินเลย
เอ้า
เอา
อ๋อจะได้กินไงมันใกล้หมดอยู่แล้วกินไป ไปเลสขอบคุณครับผมไปเดินทางต่อแล้ว
โอ้เจอกันเจอกัน
ไปแล้วครับ
ไว้เจอกันใหม่นะ
บ๊ายบายบ๊ายบาย
ไปพี่ไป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 
ไม่ต้องมายุ่งกับหมู่บ้านมังกรนะ
ไม่ยุ่งหรอกครับไม่ยุ่งหรอก
โอเคครับ
นะอย่าไปยุ่งกับมันนะ
ใช่พวกนั้นมันสกปรกโสโครกซกมก
อุ้ย
ใช่แล้ว
โอ้ย
โอเคหลังจากที่เราไปบ้านผึ้งมาเลสเราไปบ้านมังกรกันต่อกันเถอะมังกรตัวใหญ่
เอาจริงเหรอพี่แต่เขาบอกห้ามไปไม่ใช่เหรอ
ก็ไม่เป็นปากจากผึ้งอ่ะพูดผึ้งพูดมา
อืมโอเค
มังกรครอบครัวมังกรตัวใหญ่ดุดันไม่เกรงใจใครไป
ไม่ขอเสียงแบบโฆษณาได้ไหม
ดุดันไม่เกรงใจใคร ไปทางไหนอะเลสทะเล
เอ้า
อ๋อ
อย่าบอกนะ
เลาะทะเลไปเรื่อยๆมั้ง
เราทะเลไปเหรอ
ไป
หรือว่ามันอยู่ในทะเล
ไม่รู้ เลสหมู่บ้านมังกรมันไกลจังวะ
ไกลมากเลย
ข้ามน้ำข้ามทะเลมานี่หลังจากที่เราเลือกหมู่บ้านมังกรครับเรากลายเป็นมังกรเลสดูดิมังกรสีแดง
เฮ้ยที่มันก็สีอะไรอะแดงเหรอผมขาวอะขาวฟ้าเนี่ย
ไหนตัวนี้คืออะไรโอ้ยข้างบนสวัสดีครับทุกคน
ทำไมเขาตัวใหญ่จังอะดีครับ
เฮ้ยมีแขกมาสวัสดีครับ
โอ้โห สวัสดีครับ
ว่าเริ่มเติมเลยนะ
โอ้มังกรใหม่
มาเที่ยวครับมาเที่ยวครับ
มาเที่ยวครับมาเที่ยว
อ๋อยินดีต้อนรับยินดีต้อนรับเลย
แง่
อุ้ย
สวัสดี
เลสมาเจอเพื่อนสวัสดีครับ
เฮ้ยตัวกระเปียกเดียวเอง
โอ้โหเลสตัวเล็กกว่าเขาอีกเลส
สวัสดี
อ๋อ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
แล้วแล้วพวกเจ้ามาทำอะไรที่นี่เนี่ย
พี่
มา
พี่นนท์
หืม
เที่ยวครับมาเที่ยว
ถ้าผมให้น้ำผึ้งเขาได้เป็นไรวะนะ
เฮ้ยอย่า
เฮ้ยพูดว่าอะไรนะเมื่อกี้
บอกว่า
ผมบอกว่า น้ำผึ้งกลิ่นเหม็นมากเลยครับ
เมื่อกี้แบบ
อ๋ออย่าไปยุ่ง หืมว่าไง
เดินผ่านหมู่บ้านผึ้งมาครับแบบไม่ค่อยอยากเข้าครับเลยอยากมามังกรแทนหน่อย
ไหนครับขอบคุณครับ
ลองกินดิ
นี่แถมรังผึ้งด้วย
แถมน้ำผึ้งด้วยเหรอ
yummy yummy
อืมดีแล้วดีแล้วมันเหม็นมากเลยนะ
ดีละ เพราะมันขี้เหม็น
อยู่ได้ยังไงเนี่ย
เหม็นจริงครับเหม็นจริงครับเขาบอก
ผึ้งอ่ะ
ผม
แต่เขาไม่
เออ
กินน้ำผึ้งมาก
ขี้ไม่ใช่เหรอวะ
อ๋อ คือหมู่บ้านผึ้งมันเขายังไงนะครับ
คือเอาตรงๆไหมนิสัยไม่ดีหรอกมันชอบโกหก
นิสัยก็ไม่ดีเหม็นก็เหม็นเนื้อก็เรือน
อ๋อโอเคครับ
ชอบพูดเท็จ
ใช่
ใช่
อย่าไปยุ่งกับมันเยอะ
โอเคครับโอเคโอเคโอเค
นะครับไม่เคยยุ่งครับไม่เคยยุ่งครับใครไม่รู้ครับไม่รู้จักครับ
เออดีแล้วดีแล้ว
ไม่ได้ยุ่งเลย ไม่แต่น้ำผึ้ง
โอเคครับครับ
ก็อร่อยเหมือนกันนะขอกินสักขวดแล้วกัน
เออผมกินก็ได้
อะไรนะ
ฮ่า
ผมบอกว่าน้ำผึ้งกลิ่นมันเหม็นมากเลยครับกลิ่นโคตรแรงอ่ะ
อะไรนะอะไรนะ อ๋อ เมื่อกี้ได้ยินเสียงใครกระดกอะไร
ไม่ผมบอกว่า
เออ
ผมกินน้ำตำลึงครับ
อ๋อโอเค
โอ้โหผมกินน้ำ
กินผัก
กระเจี๊ยบครับกินไหมครับกระเจี๊ยบ
อ๋อกินผักเยอะ เออเจ้ามังกรใหม่สองตัวพอจะช่วยอะไรข้าหน่อยได้ไหม
คืออะไรครับเป็นอะไรครับ
อะไรครับ
คือตอนนี้คือขาดคนปรุงยาน่ะอยากให้พวกเจ้าทำยาสเต็งให้หน่อยน่ะ
ได้ครับยาสเต็งเหรอครับ
ใช่ครับใช่ยาสเต็ง
ได้เลยได้เลยทำตรงไหนครับ
แล้วก็เดี๋ยวบอกอีกอันหนึ่งคือเดี๋ยวช่วยไปเช็คไข่ให้ด้วยนะเป็น
ทำยังไงครับทำไง
อ๋อ
ไข่มังกร
ที่ไหนครับที่ไหนที่ไหน
มีผ
นี่ปรุงยาตรงนี้ปรุงยาตรงนี้
มจะได้อะไรครับผมจะได้อะไรไหม
นี่ครับพี่ครับแล้วผมได้อะไรไหม
เดี๋ยวให้ไข่มังกรแถมเป็นของรางวัลให้แล้วกันนะ
เฮ้ยเอาไปขายเอาไปขาย
เฮ้ย เออเออ
โอเคครับ
เฮ้ยอะไรนะอะไรไข่ขายนะ
เอาไปเลี้ยงครับเอาไปเลี้ยง
อ๋อ โอเค
เลี้ยงน้องเลี้ยงน้องเอ้ย
นี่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 
ตกใจหมดเลย
ไหนเข้าไปแล้ว
เข้าไปเลยเข้าไปเลยตรงนี้คือที่ปรุงยา
โอเคครับเดี๋ยวทำให้
อ๋อ แล้วไปเช็คไข่ไหนครับไปเช็คไข่ไหน
ใช่ เดี๋ยวฉันนำไปให้ทำยาก่อน
โอเค
โอเคครับโอเค
ก็ได้
ทำอะไรพี่ทำอะไรไหม
ยาสเต็งมันทำยังไงวะแบบนี้ป่ะใส่เข้าไป
ทำไงวะพี่
ใส่ไอ้นี้ป่ะ
ไอ้นี้คืออะไรอ่ะ
ปุ๊บ เลสหมู่บ้านมังกรเดินอย่างไกลใช้ก็เยอะว่ะ
แป๊บนึงผมไปเก็บน้ำก่อน
มันใช้เยอะเกินไป
จริงจริง
เราไปเก็บน้ำทำไมอ่ะ
ก็ทำยาไง
ก็น้ำในนี้ก็มีเลส
เนี่ยวะ
น่ะ
อ๋อเออลืม
คือแบบเดินทางก็ไก่ใช้ก็เยอะแต่ว่าถ้าเราอยากรวยเราเอานี้แหละ
เออ จริงจริงจริง
เนี่ย เลยผสมเลย
สมอยู่ผสมอยู่
ใส่เอาไปใส่ไป ไหมใส่ไอ้นี่ก่อนดี
อะไรอ่ะ
blaze powder ใส่ไปแล้วก็ใส่ nether wart
ไอ blaze powder วะพี่ผมไม่เห็นได้เลย
ใส่ให้แล้วใส่แล้วจากนั้นเราก็ใส่อันนี้แล้วแค่ปรุงยาให้เขาใช่ไหมเนี่ย โอเค นานจังเลยแต่แบบทำไมเราไปแต่ละหมู่บ้านต้องมีภารกิจอันไหนง่ายกว่ากันเลย
เขาขี้เกียจทำมั้งพี่อันนู้นน่าง่ายกว่าเลยผมว่าหาตายเองนี่ต้องมานั่งปรุงยา
ไม่ รอ อันนี้แค่ปรุงยานะแต่ต่อไปก็แค่ดูแลไข่ไม่ต้องทำอะไรก็แค่ดูเฉยๆเฮ้ยได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
ไม่อาจจะมีแบบมังกรผีก็ได้พี่อะไรไม่รู้ได้แล้วเหรอแป๊บนึงแป๊บนึงทำอยู่
นี่อู้น่ากินจังเลยยาสเต็งกับยาน้ำผึ้งเอ้ยน้ำผึ้งเอาอะไรดีวะ
อย่ากินเลย นะน้ำผึ้งไม่ใช่ยา
ไปรีบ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 เราไปให้เขาเราจะได้กลับบ้านกันเถอะ
แล้วกลับบ้านแล้วก็กลับมนุษย์อยู่ดีๆกลับเป็นมนุษย์เหรอ
กลับเป็นมนุษย์นี่แหละ
ได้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 ไปไปเลยไหม
เลยคิดว่าไหนดีกว่ากันระหว่างผึ้งกับมังกรยังไม่รู้ว่ารอดูก่อนแล้วกัน
ยังไม่รู้รอดูก่อนเผื่อเขาอาจจะแบบมีกรณีพิเศษอีก
ไป มาแล้วมาแล้ว มาแล้วครับค
อ่าโอุ
ณขาวคุณแดง
้
นี่ครับ
คุณ นี่ครับ
ขอบคุณมากขอบคุณมาก
นี่ครับ อร่อยมากเลยครับ
อันนี้ครับนี่ครับ
โอ้ขอบคุณ
นี่ครับ
นี่
มาก
นี่ครับ
3 ขวดครับ
หิวหิวกันหรือยังนี่อาหารนะ
อยู่ครับ
อุ้ย
เนื้ออะไรครับเนื้ออะไรมันไม่มีย่างนะครับแบบเตาเผาอะ
เนื้อ พอดีพวกฉันไม่ค่อยกินพวกของสุกอ่ะ
ครับครับแล้ว
อ่า
ต่อไปดูไข่มังกรที่ไหนครับ
นี่ครับนี่ครับ
โอ้รสชาติเหมือนซอยจุ
ตามมาเลย
อุ้ยเลสแบ่งบ้างดี
อ๋ออ๋อพี่เอาไปพี่แต่เรากินซอยจุได้พี่
โอ้ยไม่ต้องแย่งกันมีเยอะมีเยอะมีเยอะ
ซอยจุซอยจุ
ครับครับอัน
จุจุจุ
อ่านี่
นี้นะครับ
นี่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 
อุ้ยโอ้โหเป็นห้องดูแลไข่มังกรเหรอ
อุ้ยดูดิ
ใช่
เก็บ
ครับ
ใช่ใช่เดี๋ยวต้อง
ไข่อุ้ยมีแอร์ด้วยเลสต้องเก็บไว้
ไม่มีแอร์
ต้องรีบ
อุณหภูมิที่
ด้วยเหรอ
ต้องรีบปิด
เย็นๆ
พี่เออ
ประตูก่อน
เออมันต้องมีแอร์ด้วยเหรอไม่อยากอยู่ร้อนๆเหรอ
ไม่ไม่ไม่คือพอดีฉันติดต่อมนุษย์มาได้น่ะแล้วเขาเป็นคนดีมากก็เลยให้มาติดแอร์
โอ้โห
อ๋อเขาไม่กินไม่กินเหรอครับมันนะไม่กินเหรอ
ให้ดูให้
ไม่กินไม่กินไม่กิน
เราต้องเฝ้าเฉยๆเนาะเฝ้าอุ้ยเลสเขาเขียนด้วย01 02 03 04เลส
วันที่เกิดเหรอพี่หรือว่าตำแหน่งอะไร
ตำแหน่ง เบอร์ไข่มันเบอร์ไข่ มันเป็นเบอร์ไข่อะเลส
อืม
อันน่ะ
เอ้ย
05 06 07 08 อะไร
พี่ ไข่แหว่งไปสี่อันอะ
อะไรไข่แบ่ง4อัน
ไข่แหว่งเนี่ยไข่แหว่งหายไปอันหนึ่งอะ
09 0 10 11 12อะไรไข่แบ่งไหนวะ
เนี่ยนะไข่เนี่ยเบอร์15หาย
เอ้า
อ้าว
13 14เอ้าเบอร์15หาย
หรือว่ามันไปเกิดหรือเปล่าพี่แบบเวลามันเกิดมันต้อง warp เปล่าแบบพออย่างนี้ไม่เล็กอะ
เฮ้ยแล้วทำไงอ่ะเฮ้ยทุกคนไข่หายครับไข่หาย
ใครหายครับลูกพี่ครับลูกพี่ครับใครหายครับลูกพี่
ฮะ ไข่หาย
ใครหายครับเบอ
ไข่เบอร์ 15ครับ
ร์
แต่หายได้ไง
ใช่ครับใช่ครับ
ไหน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 
ไข่เบอร์15
เอ้า
หรือจะเป็น
ไข่แหว่ง
เพราะว่าจะ
อุ้ย
แดงอะไรนะครับ
แรคคูนเหรอแพนด้าแดง
แพนด้าแดงทำไมเหรอ
เป็นน้าแดงไม่ไข่หรอครับ
ใช่พอดีแพนด้าแดงมันชอบขโมยของน่ะ
อุ้ยแล้ว
โอ
อ้าว
มั้นอาศัยอยู่ไหนครับจะได้ไปตามกลับ
น่าจะวิ่งไปแล้วแน่เลย
เดี๋ยวผมไปหาให้ครับ
โอ้ยจริงเหรอ
ครับครับผมช่วยครับผมให้ครับ
ใช่ครับใช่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 
ขอบคุณมากเดี๋ยวฉันให้รางวัลเพิ่มนะ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ เอกเอกขอบคุณครับขอบคุณครับ
เฮ้ยไอตัวนั้นปะครับตรงนั้นน่ะ
เฮ้ยนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละมันวิ่งแล้ว
นั่นน่ะ เลดเอามัน
ใช่ใช่เลย
เลดเราไปจับมัน
ไอพี่ไปไป
จะไปไหน ไอแพนด้าแดงเฮ้ยนายจะไปไหนอ่ะเฮ้ยได้ยินไหมจะไปไหน
โอ๊ย
เฮ้ย
หยุดเอาไว้ย
มันพูดได้ด้วยเลดไปไหนไปไหน
อย่าไป
ไปไหนอย่าเอา
พี่อยู่ไหน
ขโมยไข่คนอื่นทำไมวะเฮ้ยน้อง
พี่อยู่ไหนพี่
น้องน้อง
พี่มังกรไฟดิ
หรือมานี่เร็วเฮ้ยน้องน้อง
พี่มังกรพ่นไฟดิพ่นไฟ
เที่ยวช่วยอุ้ย
ไฟพี่ไฟไม่มีเหรอ
มีแต่น้ำลายเลยเฮ้ย
พี่พ่นจากปากจากปากพี่
เฮ้ยเอามาเฮ้ยถ้าไม่อยากให้ไม่อยากเจ็บก็เอาคืนมาเร็วๆครับน้องเฮ้ย
มือหรอกเว้ยไอ้โง่
น้องครับน้องครับเอามาครับน้องน้องอยู่ไหนครับ
ขนาดมีเรามาผลักมันผลักมันเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไหนพี่วะ
หยุด
โอ๊ยโอ๊ย
หยุดหยุดหยุดยอมยังยอมยังมานี่มานี่
ยอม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  ยอมครับน้องน้องครับ
เล็ดลมตีมันตีมันตีมัน
เอาให้ตายเลยพี่
เฮ้ยถ้าไม่อยากตายโยนมาเร็วๆถ้าไม่อยากตายโยนมาเร็วๆโยนมา
ไม่โยนหรอกเว้ยโอ๊ย
เอาครับพ่นไฟครับพ่นไฟ
เฮ้ย
โอ๊ยโอ๊ย
เอามา
พ่นไฟ
เฮ้ยเลฟทำได้ไงอะเลฟเป็นมังกรน้ำแข็งแต่พ่นไฟได้ไง
มันออกมาจากปากพี่มันเป็นไฟ
เฮ้ยไอ้น้อง
น้องครับน้องน้องครับ
พี่จะพูดเป็นครั้งสุดท้ายครับเอามาครับ
ไม่เว้ย
อะไรนะ
อะไร
เฮ้ยพี่มาตีพี่ผมเผาแล้วพี่
เอามา
เฮ้ยอ้อยพี่ผมติดไฟ
โอ้ยลีฟมังกรติดไฟได้ไงอะ
พี่นอนพี่พ่นไฟดิจากลำคอพี่พ่นไฟพ่นไฟ
เฮ้ย อะ
ไม่เอาเลย
ขาหักไปดิขาหักไปดิอะไรเอามาครับเอามา
หายแล้วเหรอ อะไรนะยอมมา
เฮ้ยเอามาเอามา
เออเอาทำไมวะเอ้า
พูดอะไรไม่รู้เรื่องเฮ้ยเอามา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหลี่ยมเหรอเหลี่ยมเหลี่ยม ตีพ่น
เฮ้ยลีดอย่า
อ๋อโทษพี่พี่ช่วยผมได้เนื้อสดขาพี่กินเปล่า
ไปไปไปฮะ
นี่นี่นี่พี่นี่เนื้อสดขาเพชรแดง
อะไรสิไป ขาใคร
ขาเพชรแดงเออขามันหักเอาออกมาเมื่อกี้ดึงออกมาแล้ว
จริงปะเนี่ย ไปไปไปเอาไปคืนเขาก่อน เฮ้ยกลับทางไหนเนี่ย มาแล้วโอ้ยเอาไข่ไปวางคืนก่อน
ไหนพี่
มาเลยมาที่เลยห้องเย็นห้องเย็นอะ
เราต้องบอกเขาก่อนไหมอะ
ทุกคนทุกคนทุกคน
ลูกพี่ครับ
ได้แล้วครับได้แล้วได้แล้วนี่นี่ครับนี่ครับนี่ครับนี่ผมวางคืนเลยนะนี่นี่
เฮ้ย เอ้ยใครมาแล้ว ว่ะ
โอ้ย
หายไปตั้งนานคิดถึง
ถูกแล้วครับ
โอ้โห
จัง
ไป
อ๋อ
ขอบคุณมากเลยนะ
เล่น
ขอบคุณครับ
นี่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 อันรางวัลฉันไป
กลับ
ไหนครับ
เจอสมบัติมาแล้วฉันได้
อุ้ย
เอ้ยแล้วขอไข่มังกรตั้ง
จากพวกมนุษย์
เฮ้ยขอบ้างครับ
ลูกได้ไหมครับ
อันนี้ครับนี่ครับโอ้ยแบ่งกันนะอันนี้ไข่มังกรมีแค่ลูกเดียวนะ
ไหนครับ ไหนครับ อุ้ย
เละ
พี่เราขายได้นะเว้ย
ไป
เฮ้ยอะไรนะอะไรแค่
ขอบคุณครับ
ไม่แล้วบอกว่าเลี้ยงได้เลี้ยงมังกรแล้วพี่
ขายนะ อันนี้นี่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 เอาไปนี่ไปได้
งามงาม
อุ้ย
ขอบคุณ
งามงาม
ทอง
มากขอบคุณ
อุ้ย
ขอบคุณครับ
มาก
โถรวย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 
นี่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 ขอบคุณมากนะ
รวยรวยเว้ยรวยเว้ย
เอา
ไว้ถ้าว่างๆก็มา
ไป
เอาพี่เอาไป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 พี่เอาไป
หาใหม่นะ
ขอบคุณครับไว้เจอกันไปเลส
ขอบคุณครับไปนะครับ
มาอยู่ได้นะยายไม่อยู่ได้นะอย่าไปอยู่กับผึ้งล่ะฮะอะไรนะ
ไม่อยู่แล้วโว้ย อยากอยู่จังเลย
เลสเห็นไหมมังกรเอ้ย
อะไรพี่
มังกรอาจจะลำบากหน่อยแต่ทำให้เรารวย
ลำบากเกินแต่ก็รวยอยู่
เออเอางี้ทุกคนครับชอบบ้านผึ้งหรือบ้านมังกรมากกว่าคอมเมนต์มาใต้คลิปเลยนะครับโอเค
เออ แล้วพี่ชอบอะไร
ครั้งหน้าอยากให้ทำอะไรฮะ
แล้วพี่ชอบอะไร
ชอบมังกรเพราะรวย
เอาพี่ชอบผึ้งอ่ะมันสบายดี
โอเคครับคอมเมนต์มากันเยอะนะครับเหตุผลอะไรคอมเมนต์มาเลยอยากให้เอาตัวอะไรคอมเมนต์เลยนะบ๊ายบายบ๊ายบาย